สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ Street Hoop Official นะ วันนี้คุณแกงไม่อยู่นะครับ ผมรับหน้าที่ชายเดี่ยวโชว์เลย เอาโอเค เดี๋ยวเล่าเรื่องก่อนว่าพอดีมีน้องมาทักมาปรึกษาเรื่องการซื้อรองเท้านะครับ ก็เลยให้คำปรึกษาไป สุดท้ายแล้วน้องก็ไปกด MB.03 มานะครับ ก็น้องก็ใจดีนะครับ ส่งมาให้เราได้แกะกล่อง Unboxing กันก่อนนะ อ่ะ ดู detail นะครับ วันนี้อยู่กับ MB.03 นะครับ นี่ แค่กล่องก็เฟี้ยวแล้วอะสายเฟี้ยวบอกเลย ต้องชอบแน่นอน เพราะว่าสีของ เอ็ม บี นี่มันไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เรียกได้ว่าสีจากต่างดาวเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะอ่ะแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับสี Toxic นะครับ ก็เป็นตัวเรียกได้ว่า แค่เห็นมาวางก็รู้สึกเลยว่ามันเฟี้ยวมากนะเออทีนี้เรามาเปิดกล่องดูกันหน่อยดีกว่าว่ารองเท้าข้างในเป็นยังไงนะครับ แกะกล่องไปพร้อมกันไหนมีอะไรบ้างรื้อออกมาให้หมดนะครับ มีรองเท้าสองคู่นะ แล้วก็เชือกมีให้เสริมมาด้วย นี่ก็จะเป็นเชือกสีเขียวนะกับเชือกสีม่วงอ่าเผื่อใครอยากสลับนะครับ ก็เก็บให้น้องฟิล์มก่อนเออเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail ต่างๆนะครับโอเค กล่องตั้งไว้ก่อน ค่อยๆเจาะเอาไปทีละเอากล่องก่อนแล้วกันนะ วันนี้อยู่คนเดียวว้าวุ่นหน่อย เอากล่องก่อนเอากล่องก่อนกล่องสวยมากคุณผู้ชมรองเท้าตั้งไว้ก่อนนะพระเอกของงานเอามาดู detail ว่ามีอะไรบ้าง คู่นี้ชื่อว่า Toxic ดู detail ก่อน มีเขียนว่าอะไรนะ not from here นะครับ ตรงบริเวณนี้นะ เล่นกับคู่สีสีม่วงนะครับ ม่วงเขียว อ่า แล้วก็มีโลโก้ของเมโลนะครับ ที่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะมีรอยข่วนเป็นเอกลักษณ์อันสดใสของเขาเออ แล้วก็ PUMA นี่ดีอย่างหนึ่งเขาให้ตารางไซส์ที่เท้ามาด้วย น่ารักไหม ซึ่งก็ให้มาทุกรุ่นนั่นแหละ แต่ว่ารุ่นที่แล้วเราไม่ได้หงายดูนะครับ <laughs> เขินๆเนี่ยไปดึงดอกนะ โอเคป่ะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ กล่องจบกล่องสวยมากนะ เป็นรองเท้าที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทที่รู้สึกว่าได้ คุ้มอ่ะเพราะว่าทั้งกล่องทั้งรองเท้าเนี่ยพรีเมียมสุดๆก็เป็นตัวท็อปของค่าย PUMA เหมือนเดิมนะครับ ก็ PUMA ก็จะมีตัวท็อป สองรุ่นนะ ก็ใช้เทคโนโลยีท็อปสุด นะครับอ่าเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่อง รูปทรงกันก่อนคู่นี้เป็นค่อนข้างจะกึ่งมิดมิดเลยแหละไม่ใช่ไม่กึ่งนะก็มิดอะเออไม่เว้าข้อเหมือน All-Pro ด้วยนะครับ detail ต่างๆก็สีนี้ Toxic ก็จะเป็นสีม่วงเขียวชมพูนะครับเกี่ยวกับยาพิษไหม Toxic หรือเปล่าวะกูแปลผิดเปล่าวะขออภัยถ้าแปลผิดนะครับรายละเอียด detail ต่างๆก็จะมีซ่อนให้เราแกะอยู่เยอะแยะมากมาย ไปกันทีละจุดแล้วกันนะเมโลนะครับ one of one นี่ตรงนี้บริเวณนี้อ่ะก็จะเป็นเลขหนึ่งตองนะครับนี่คำว่าเมโลมีโลโก้ PUMA ตรงนี้เขียนว่า Drift นะ มาขนาดนี้แล้วเพลงโตเกียวดริฟต์ต้องเข้าแล้วใช่ไหมตากล้อง <coughs> นะครับก็มีบริเวณลิ้นที่สวยสดงดงามโอ้โหสุดว่ะคู่นี้ detail มันดีนะ ใส่เฟี้ยวๆแบบคือใส่ไปแล้วเพื่อนเห็นรองเท้าก่อนหน้าเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยนะครับสีมันเจ็บจี๊ดจัดจ้านและสะใจมากพื้นรองเท้าเป็นลายอะไรสมองมั้งนะครับเหมือนลายสมองนะ ผมก็ว่าไปเรื่อยนะ <laughs> โอเคนี่ไงโอ้โหพื้นค่อนข้าง แข็งอยู่แต่ว่าด้วยความที่ประสบการณ์กับผมกับ PUMA นะผมว่าพื้นรองเท้าของเขาไม่ค่อยสู้ปูนดีนักนะครับคุณผู้ชม นะผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเราต้องเล่น indoor ไปก่อนนะครับ ก็โดยรวมๆนะรองเท้าคู่นี้ <coughs> แป๊บแป๊บแอมแป๊บหนึ่งอ่าโอเคมาต่อก่อนนะครับอ่า upper นะ upper คู่นี้จะเป็นตาข่ายที่เขาทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเป็นผ้าเย็บประมาณสองชั้นแล้วก็จะมีครอบพลาสติกตรงบริเวณปลายเท้านะครับสวยสดงดงามนะเพื่อกันแบบเราลากเท้านั่นนู่นนี่นะครับมันจะได้ไม่เขาเรียกว่ารองเท้าตรง upper จะได้ไม่เกิดรอยขีดข่วนนะฮะก็ใส่มาเป็นวัสดุแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ขึ้นมาเออ ลายรองเท้าสวยมากคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โห ทำสีมาได้ เห็นแล้วก็ต้องมองอ่ะเออสีมันคู่สีมันตัดกันจี๊ดเกินอ่ะ พยายามจะดึงกระดาษมาให้แต่ว่ามันมัดแน่นเหลือเกินอ่ะมันไม่ดึงแล้วกันนะ โอเคก็ upper นะครับทำมาขึ้นมาเป็นพิเศษซึ่งต้องมารอดูกันว่าระบายเหงื่อเป็นยังไงนะเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์น้องฟิล์มให้แล้วกันนะครับว่าใส่แล้วคู่นี้มันจี๊ดจ๊าดไหมแต่ว่าคู่นี้เราคงไม่ได้ Performance Review เองนะครับ แต่อาจจะไปหาข้อมูลมาให้นะเออว่ามันเป็นยังไงตรงนี้ก็เขียนเป็น not from here เหมือนกันอ่ามีเลขหนึ่ง มีโลโก้ของเมโลตรงนี้ที่เป็นรูปคล้ายๆนกนะครับกับเลขหนึ่ง เออเท่อะคู่นี้รายละเอียดผมเก็บแบบใส่ใจนะ PUMA จริงๆแล้วอีกค่ายหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าไคลี่มาแล้วสีมันจี๊ดแน่ก็คือค่ายนี้แหละแต่ไคลี่เขาก็ไปเซ็นกับแอนต้าซะนะซึ่งแอนต้าก็จี๊ดอยู่ตั้งแต่มีไคลี่เข้ามาสีของ แอนต้าช็อคนะโอ้โหเดือดเดือดทั้งนั้นเลยตอนนี้เออตึงๆนะครับก็ คู่นี้ cushion อ่ะมาที่ cushion ก่อน cushion นี่ผมไป research มาสรุปว่าเราได้ Nitro Foam เหมือนกับ อ่าของ All-Pro NITRO นะครับซึ่งมันเป็นวัสดุหรือมันเป็นเขาเรียกว่า cushion ที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะคุณผู้ชม แบบตึงๆอ่ะเออ ถ้าใส่ All-Pro แล้วชอบ ชอบ Nitro Foam ของมันก็น่าจะชอบ cushion ของคู่นี้ด้วยแต่ว่าคู่นี้มีการเจาะระบายน้อยกว่าของ All-Pro นะ ผมว่าไม่อาจจะแน่นกว่าแน่นกว่าเดิมนิดนึงเอออันนี้ต้องไปดูกันอีกทีตอนตอนใส่นะครับส่วนแกนกลางนี่ก็เป็นโฟมปกตินะ Nitro Foam จะอยู่ข้างในเออ ก็ตึงๆกันไปนะ Nitro Foam นี่เป็นอะไรที่ ใส่แล้วประทับใจมากนะครับซึ่ง PUMA ทำมาได้ดีเกินคาดเลยสำหรับ All-Pro NITRO แต่ว่าคู่นี้เอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้ research กับข้อมูลมันมากเอาเป็นว่าน้องเขาฝากมาแกะกล่องให้ก็จัดให้น้องเขานะครับก็ขอขอบขอบคุณน้องฟิล์มอีกทีนะ เออ ก็ upper เราได้เป็นตะข่ายพิเศษที่ทอขึ้นมาสองชั้น cushion เราจะได้ All-Pro NITRO นะครับไม่ใช่ All-Pro NITRO ได้ Nitro Foam มาเออพูดผิดขอไปแล้วก็ traction เราก็จะได้ traction ที่แข็งกว่า อ่า All-Pro NITRO โอ้โหเทคโนโลยีมันสลับสับสนนะครับพูดกันไม่ถูกแล้วเนี่ยแข็งกว่านะเอาจริงๆผมจับแล้วผมรู้เลยว่าทนกว่าอาจจะลุยปูนได้แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับผมคิดว่าไม่ปูนดีที่สุดเพราะว่าจากประสบการณ์ นะคิดว่าน่าจะต้อง indoor แหละเออเพราะว่า PUMA นี่ผมใช้ลุยปูนมาหลายคู่แล้วไม่ไม่ทนหรอกพื้นเออใส่แล้วปวดหัวนะครับเชือกก็สวยสดงดงามเป็นเชือกแบนธรรมดาเชือกกลมกลมกึ่งแบนเนี่ยที่หลายๆรองเท้ายี่ห้อชอบใช้ซึ่งมันก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วไม่น่าจะหลุดง่ายนะครับมัดรอบเดียวน่าจะอยู่ คู่นี้ heel counter ได้เป็น ที พี ยู ข้างในนะเออเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นตามสเปคนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ หลายคนก็ชอบสีนะแต่ว่า Performance Review จะเป็นยังไงนี่ขอติดไปก่อนแล้วกันคู่นี้สำหรับคู่นี้ถ้าซื้อเองเดี๋ยวจะ Performance ให้อันนี้ยืมน้องเขามานะครับก็สวยสดงดงาม นะเออตึงว่ะสีดูดิ ทั้งสีทั้งกล่อง สุดเบอร์ ไง ในกล่องก็แถมเชือกให้อีกอ่ะโอ้โห แล้วมันจะมีสีเขียวอีกสีหนึ่งใช่ไหมผมจำไม่ได้ที่มัน X กับอะไรสักอย่างนะ โคตรสุดเออก็เล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ อ่า MB ศูนย์ สาม นะพูดชื่อรองเท้าไปหรือยังวะต้นคลิปเออจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ว่าว้าวุ่นอยู่คนเดียวไม่มีคนส่งมุกรับมุกให้เออก็ลำดับเอาเองนะโอเคประมาณนี้เลยสำหรับ MB ศูนย์ สาม ใครอยากดูคู่ไหนก็คอมเมนต์มานะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคู่อื่นๆอีกนะเราก็จะตอนนี้รองเท้าเริ่ม drop ๆไปแล้วเริ่มไม่ค่อยเปิดตัวใหม่แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเงียบเหงาไปเออก็ต้องรอดูอีกทีว่าเดี๋ยว มันจะมีรุ่นไหนออกมาแล้วก็ใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก้านะหรือว่ามีอะไรกับแบรนด์จีนเป็นอ่า Way of Wade City สิบเอ็ด วี สอง เออที่ที่รู้สึกว่าจะได้รับความนิยมสูงอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าใครใส่ก็ว่าดีแต่ตอน Way of Wade City สิบเอ็ด วี หนึ่ง นี่ผมโดนกัดไปผมก็ยังฝังใจอยู่แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกดถูกใจกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำงานต่อไปนะวันนี้อยู่คนเดียวว้าวุ่นคุณผู้ชมรีบหนีดีกว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ ครับ